ชาวสวนก็บอกว่าแตงแตงหมัน
ครับพันธุ์บักแตงแปลกๆให้เบิ่งมานะ ครับพี่ครับพี่อันนี้คือแตงหยังพี่นี่
แตงแฝดบ้านฟ้าพุทธทองว่าแตงบักไข่หำ
บักแตงไข่หำ
<laughs>
เอาเนาะมันบ่เคยมีเด้มันมันมันมีมาได้ยังไงครับนี่
มา แตงคือพันธุกรรมมัน มัน บ่ฮู้ว่าทางวิชาการเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับพันธุกรรมของมัน
เกี่ยวกับพันธุกรรมเนาะ
เออมันปลูกหาป่าสี่ป่าจังสิพอเท่านึง
อืม
เราชาวสวนสิว่า เป็น เลิกอันดี เป็นแตงที่โชคแตงหมาน
เป็นเป็น โอ้เป็นช่วง
<laughs>
อืม
นั่นละเออครับชาวสวนเขาว่ากันเป็นแตงโชคแตงหมานแล้วแต่สิลงกันแต่ว่าเป็นพันขึ้นละ
ไม่เนี่ยหน่วยเดียวเนี่ยขายได้เป็นพันน่ะ
เจ้า ครับครับครับเป็นพันเลยนะครับ
วิ
เขาเจ้าเอาไว้ หน้ารถไว้หิ้งพระอหย่างจะเป็นความเชื่อของแต่ชาวสวน
อ๋อเป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
เออความเชื่อชาวสวน แต่ว่าไทยเขาก็ว้ายแตงธรรมดาเลยวะ <laughs>
แต่ ปีนี้พี่ก็ได้เฮ็ดซ่านะครับพี่
รุ่นที่สามแล้วเนี่ย
โอ้หมายถึงว่าแปลงนี้คือคือเป็นแปลงที่สามแล้ว
ครับ แปลงที่สามแล้ว
โอ้สองแปลงเนี่ยคือ ก็บ่ต้องเว้าดอกเนาะว่ามันได้กำไรหลายปานใด
อ่า อ่าอ่า ได้ได้เยอะแล้วล่ะ
ถ้า
มันขายขายก้อนหมู
จะขายคอนหมู่
ในบ้านโรงเรียน อันนี้แปลงนี้เป็นแปลงที่สามว่า มันเห็ดแล้วแปลงแรกมัน เอาสิไปอยู่เบิ่งเขาเจ้าขายแตงบ่ได้ก็เลยเลยมาทำอีกรุ่น
ก็เลยต้องเฮ็ดอีกรุ่นหนึ่ง ก็เลยได้รุ่นสองต่อมารุ่นสาม
รุ่นสามครับรุ่นสาม
อันนี้คือสิเก็บมื้อมันบ่พี่
เก็บมือเอื้อนวันที่ห้านี่ละ
เป็น อันแปลงนี้ทั้งหมดจักไร่พี่
อ่า อ่าแปดไร่ครับมันมันมันแปดพันเบี้ย
แปดพันเบี้ยแปดไร่
ครับ
เป็นแตงพันธุ์ไหนครับนี่
พัน คิมสันครับ
หิมสัน
คิมสัน
เฮ้ยอันแตงนี่ผมเคยกินจักเทียบไปเหรอ
คิมสันนี่แต่
ลองยกด้วยนี่บางพี่นี่มัน มืออื่นก็เทียบไปแล้วเนาะมันด้วยนี่ประมาณ ประมาณจักโลครับนี่
นี่ประมาณเจ็ดโลครับ
อืม มันก็มีแต่ใส่นี่เลยเด้เนาะ
มีแต่ไอ้ไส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 ้ บ่ทันได้ใหญ่เด้ไส้อยู่กลางๆแม่น
หึ เนี่ย
ขนาดกลางๆ
อืม
ขนาดใหญ่ มันมันจะมีธงธงธงปักอยู่นั่น ก็ว่าสิเก็บไป เข้าร่วม ประชันประกวดน้ำสารคาม
ปัก ปักโอน งานกาชาดสารคาม
ครับ
นี่แหละครับงานกาชาดสารคามบักแตงโมก็มาจากบ้านนุงเกนนะครับ
ทุกปีละ
ก็ถือว่า
ทุกปีเอาไปแถวโรงเรียนแถวหัวดงนี่แหละ
ครับวันนี้ โกอินเตอร์ ไปของงานกาชาดเนาะ
ครับ
พันธุ์อะไรนะพี่
คิมสัน
คิมสัน
ครับ
เนื้อสีแดง
สีแดง
พี่เขาย่างไปทางเพิ่นเชิญ
คิมสัน
เมื่อกี้คิมสันพันธุ์นี้พันธุ์หยังพี่บัดนี่
มันอัน อะโดเมย่ากับ ควีนเลดี้ มันจะมันจะฆ่ากันอยู่
เฮาเฮาเป็นหยังต้องปลูกหลายพันธุ์แท้พี่
คือคือ คือเถ้าแก่เขาต้อง ต้องการควิไอ้คิมสันสามตันควีนเลดี้ ตันกว่าประมาณนี้เขาติ
อืม
อ่าให้ลูกค้าลูกค้าต้องการให้ก็ จัดเข้ามาแต่ว่าควีนเลดี้นี่ปลูกบ่ บ่ทอหมู่ดอกกับว่าเขามาเติมเขาลดละ ลดละตันประมาณ
อืม
ตลาดเขาต้องการ
แล้วราคามันล่ะ
ราคาไอ้ไอ้ไอ้ควีนเลดี้นี่มันมันสิต่างเขาอยู่บาทหนึ่ง สิเกินเขาอยู่บาทหนึ่ง
มันก็จั่งซั้นก็คือว่ามันก็ บ่เท่าใดดอกเนาะ
ครับ
ว่าเราก็เฮ็ดเพื่อ ตามออเดอร์
นี่นี่นี่
อันนี้
นี่ควีนเลดี้
อันนี้จักโลครับนี่
นี่ประมาณ หกโลคือกันนี่แหละ
หึ
หกโลเขาหาเจ็ดหมดแหละ
อืม
น้ำหนักมันมันสิมากกว่ากว่าแดงอยู่อันนี้สีเหลืองเนี่ย
อันโอ้น้อยน้อยนี่น้อยสีเหลือง
ครับ สีเหลือง น้ำหนักมันสิตั้งสิเกินเขาอยู่กันเบิ้งด้วยเท่ากันนี่ น้ำหนักสิเกินเขา
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งทางไทยนี่บ้านเบลอมันสิเก็ตหมดแล้วนี่หาแปดแล้วนี่
จะ ทำกันใหญ่อยู่เด้เนาะ
ง่ายง่าย
ใหญ่ เอาอัน อันนี้มันอิหยังนั่น
ควีนเลดี้ควีนเลดี้คือ คือตอนเขาพอพันธุ์พอเมล็ดนั่น มันสิงอกมาทันกัน บัดนี้เมื่อมางอก คันสิเฮาเหน็บแต่ละอย่างมันบ่เต็มถาดก็เลยเอาคิมสันบ้างควีนเลดี้มา ค่ากันบ้าง
โอ้มันก็มันมันก็เลยแกมกัน
มันก็เลยแกมกัน แต่ก็บ่เป็นหยังเฮาสิเก็บออกไป
อืม
เอาวางไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอันนี้ล็อกควีนเลดี้ล็อกคิมสันล็อกโดก็แค่สิเอาขึ้นรถละจักตันจักลำก็แล้วแต่เฮาสิจัดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
ตอนปลูกเริ่มแรกเลยนี่ เราคำนวณได้เลยบ่ว่า แปลงนี้ เราสิได้จักตัน ควีนเลดี้หรือคิมสันสิได้จักตัน
ในใจ เอา
คำนวณไว้แหม
ในใจเฮาก็ วางไว้เลย
ฮึบ
วางไว้เลยว่า พันละลำ พันละสี่ตัน
พันลำหนึ่งก็คือรถคันหนึ่ง
สี่ตัน ต่อคันหนึ่ง
พันละลำ
พันละลำ ลำหนึ่งมันสี่ตันสองที่เขา
สี่ตันสอง
เขาเขาใส่กันแต่ของเขานี่ เบื้อง รูปร่างลักษณะน้อยน่าจะ น่าจะเกินพันละลำอยู่ เพราะว่า ค่าถ้า ถ้าหน่วยละสี่โล
อืม
เขาจะได้พันละสี่ตัน
ครับ
อันนี้แตงเขามันสิเกินสี่โลอยู่
อืม
คาดว่าจะจะเกินสี่ตันอยู่ ต่อ ต่อพัน
แล้วไอ้สองสองแปลงที่แล้วที่เก็บออกไปแล้วนี่ พันธุ์เดียวกันนี่บ่
เอ่อคิมสันพันปีแรกไอ้ไอ้ป้าแรกคิมสัน อ่า อ่าที่ ที่นั่นมัน อยู่หาไร่
อ่าได้
หาไร่เขาก็ได้ ก็ได้อยู่ถ้าเอาคิดเป็นเงินเลยเนาะมันได้อยู่สองแสนอ่อนๆ
สองแสนอ่อนๆแล้วเที่ยที่สองเนี่ย
ที่ที่สองนี่บ่ บ่เท่าใดมันมันอยู่ในร่มมันก็ได้ ได้ใจ แตงแปดพันก็ว่าสิว่ากาแปดลำแต่มันบ่ได้ตามเป้าหมาย
อืม
แต่ก็บ่ขาดทุน
อืม
แต่ว่ากำไรมันน้อยลง ก็รายละเอียดก็ ก็คงสิมันสิยาวคือสิเว้าบ่ได้
ก็ เว้าไปก็เพื่อเป็นวิทยาทานเลยให้คนเขา
อ่าพวกใดที่ว่าคิดอยากจะปลูก
เออ
มันบ่ยากจั่งที่คิดดอก
อืม อืม
มันบ่มีได้มาง่ายๆอิหยังเราต้อง ยากแหน่เฮ็ดแหน่ลงทุนแหน่ถ้าบ่ลงทุนเราก็คือ คือสิบ่ได้จุดนี้เราก็ต้องลงทุนแหน่
อืม
จริงมันมันอาจสิบางครั้งก็สำเร็จบางครั้งอาจสิบ่สำเร็จ
ครับ
แต่ว่าให้ขาดทุนขาดจุดพูดหลาย บ่มีครับ เพียงแต่ว่ากำไรมันน้อยลงเท่านั้นเอง
สามหุ่นที่เราเฮ็ดนี่ คันผมเว้าจิ้มๆนี่ ครึ่งล้านได้บ่พี่
ก็ หก มันมันประมาณแปด แปดแสน
แปดแสน
ครับ ถ้าถ้า
ปีนี้เราเฮ็ดได้เงินแปดแสน
ถ้าบ่บ่ป่าสองมันบ่มันบ่ตอบ
อืมบ่ตอบ
อืมมันมันมันอยู่ดีมีแรงก็
อืม
ป่านี้ก็คงสิ สิมีตื้นขึ้นมาแหน่ก็สิคงสิอยู่ สอง ห้า ประมาณเจ็ดนี่ล่ะบ่ถึงแปด
อืม
แปดแสนเราก็ทุนเราก็สิ หาออก ทุนออกไปป่าละ จั่งป่านี่ก็แปดแปดพันต้นก็สิอยู่ประมาณ หก หกหมื่นเจ็ดหมื่นทุน
อืม อืม
มันก็ต้องลงทุนละอิหยังก็ได้ อ่า แต่ว่าการที่ปลูกแตงนี่ต้อง ว่ามันใจเต็มร้อยเดะต้องเกินร้อยเดะ ใจ
คำว่าเกินร้อยนี่
ใจต้องร้อยสิบร้อยยี่ถ้าพอปีปลูกแตงได้ขาย ถ้าเต็มร้อย ก็คือได้กินได้อยาก
อืม
อืมได้ขายแหน่ ถ้าเกินไปร้อยสิบร้อยยี่โอเคพวกนั้น ประสบความสำเร็จ
มันเกินไปที่เราสิเฮ็ดว่าเฮ็ดเฮ็ดเกินจากเกินร้อยไปนี่คือตรงใดพี่คือต้องขยันส่ำใด
นี่ล่ะคือความขยัน
อืม
แล้วจั่งเป็น ปุ๋ย
อืม
ตัวอย่างภาคกลางเขาว่าใส่พันละสองสอบ
อืม
เราเราทุนบ่หลายเราใส่บ่ได้ดอกพันละสอบนี่เราก็
อืม
ก็หนักแล้ว นี่ล่ะพันละสอบก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ พันละสองพันละสองสอบนี่มันมันเกินน้ำหนักเราโพดเกินความคิดเราแล้วเราก็บ่กล้าเฮ็ด
อืม
บ้านเรานี่โอ๊ยพันละสอบนี่ก็ถือว่าหนักแล้วทุนเราบ่หลายเนาะ ก็ว่าเฮ็ดไปได้ไปลงทุนไป ก็พอได้เลี้ยงชีพ ก็ หลังจากเก็บเกี่ยว เราคิดมานั่งเบิ่งตอซังตอเฟียงแห้งมันก็
อืม
ก็บ่เกิด รายได้หยังเห็นบ้านเมืองเขาเจ้าปลูกอ่ะโอเคเราก็ลองเฮ็ดบ้าง เฮ็ดมาตั้งแต่ บ้านดงเย็น มีมีผมล่ะปลูกเป็นคนแรก หลายๆคนไปฝึกนำอยู่ แล้วก็ผู้เก่งกว่าก็มี
อืม
แล้ววิชานี้บ่แม่นว่าเจ้าของเก่งแล้วสิ ที่ดีตลอด มันก็มีโอกาสพลาดเท่ากันกับพวกที่ปลูกไว้เฮือน
หนึ่งก็คือ สิ่งแวดล้อมแม่นบ่พี่
สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมอากาศเอ่ย
สิ่งแวดล้อม
ต่างๆมันอาจสิบ่อำนวย
อืม
อ่าถ้าปลูกได้ ได้ดี
อืม
บ่เป็นโรค เออคือว่าเก่ง
อืม
แต่ว่าเก่งปานใดก็สู้ สิ่งแวดแวดล้อมบ่ดี มันก็เก่งไปบ่ได้
อืม
หมายถึงว่าดินฟ้าอากาศนำ
ครับ เอาล่ะสุดท้ายนี่สิแนะนำกับ พี่น้องที่เขาเข้ามาเบิ่งใน YouTube ว่า เป็นตาเฮ็ดบ่บักแตงโมหรือ หรือ หรือจั่งใด ที่คำว่า มันเกินไปนี่คือ มันต้องเกินร้อยแหมบางครั้งเขาก็อาจจะบ่เข้าใจคำว่าเราต้องเกินร้อยมันต้องขยันแบบ ยามเว็นยามคืนก็ต้องมาเบิ่งมาแนมจั่งซี้เลยบ่พี่
ก็ตอน เอาแต่แต่แต่สุดทางกันเนาะ
อืม
ตอนที่ฮอด รอที่เก็บเกี่ยวนี่เขาต้องเฝ้า
ครับ
กากะเว้นต้องเฝ้ากา
อืม
กามันสิมักสิมาเจาะแตงเฮา
อืม
กลางคืนก็มีพี่น้องมายามบ้างแต่ก็บ่ถึงว่า เสียหายดอกถ้าเขามาอยากก็ให้เขาไป แต่ว่า เขาสิไปว่ามึงบ่ต้องกินมันเฮาก็อยู่กับหม่องเฮาอันตรายเฮาเฮาให้เขากินไป
ครับ
เขาบ่ได้ว่าสิ นั่นล่ะนี่ความเพราะว่าคำคำว่าเกินร้อยนี่ความขยัน
ครับ
ลงทุนก็สิอยู่ระดับ เดียวกันล่ะ
อืม
คือความขยันต้องเกินร้อย แนวอื่นก็ตามสภาพดินฟ้าอากาศขยัน หน่อยขยันหลายคันหนาวจัดเขาก็จะเป็นต้อง รักษาอุณหภูมิแตงไว้ให้มันได้หมายถึงว่า เป็น อ่า ยุกเป็นยา เออที่ฝากขอหนึ่งเด้อพวกใดที่ว่าคอมเมนต์ว่า แตงโมนี่ใช้ยาหลาย มันบ่จริงดอก ที่คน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 นั้นอาจสิเข้าใจบ่ถูกต้อง
อืม
อาจสิบ่ฮู้ นี่ผมทำแตงนี่ผมยัง ยังกินเลย ก่อนที่เขาสิเก็บเกี่ยวนี่เขาสิ เว้นระยะตามที่ ตามวิชาการของจังหวัดที่มาออกมาตรวจเขาก็ทำตามกฎระเบียบนั้น แตงพวกนี้ เมื่อสภาพดีก็สิขึ้นห้างเมื่อสภาพรองลงมาก็สิแล้วแต่แม่ค้า แต่หูหูหูอยู่ระดับหนึ่งว่า แต่เขานี่ส่วนมากก็สิขึ้นห้าง เขาแก้เขาบอกไว้ไว้สั่นเขาก็บอกตามเขาแก้ อ่าบ่มีหนอน บ่มี บ่บ่บ่เกี่ยวอันนี้สภาพหนอนถ้าว่าถ้าว่าบ่มีหนอนสิใส่ยาแห้ง คือสภาพไฟฟ้าอากาศบางครั้งบางปีมันก็หนอนหลายบางครั้งบางปีมันก็หนอนบ่หลาย กันต่อ ต่อไปก็ เอาพวกใดที่คิดว่าสิเข้าใจว่าเกินร้อยจังใดนี่ความขยันหั่นล่ะ ลงทุนก็ประมาณคือบ้านคือเมืองเพิ่นนั่นล่ะ
ครับท้ายนี้ก็ ขอบคุณพี่คาวีนะครับที่ให้
ครับ
ความรู้แก่
ครับขอบคุณครับ
ชาว YouTube ของเรา นี่แหละครับ แตงโมของพี่คาวีครับ แปลงนี้ก็อยู่ เพิ่นว่าแปดไร่แม่นบ่ครับพี่
แต่อะไร
แปดไร่ครับ แปลงนี้คือคือสิได้หลายหลายกว่าทุกแปลงอยู่เพิ่นว่าเพราะว่ามันแตงมันได้หน่วยใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสามหุ่นสามหม้อง ก็หม้องละ สองแสนสามแสนแหน่ รวมรวมแล้วปีนี้เพิ่นก็ ที่เพิ่นบอกค่อยค่อยเพิ่นก็ว่าได้อยู่ประมาณ เจ็ดหลักครับคือเจ็ดแสน ถ้าผู้ใด จะปลูกบักแตงโมก็ เข้ามาศึกษานำพี่เพิ่นได้เด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ